สองห้าสี่สามเกิดอุบัติเหตุทางรังสีที่สำคัญในประเทศไทย ที่จังหวัดสมุทรปราการ เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับโคบอลต์หกสิบ ซึ่งเป็นวัสดุกัมมันตรังสีที่ถูกนำออกจากเครื่องฉายรังสีทางการแพทย์ โดยไม่ได้รับการจัดเก็บอย่างปลอดภัย ชิ้นส่วนดังกล่าวถูกนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า ทำให้เกิดการรั่วไหลของรังสี และส่งผลกระทบต่อผู้คนในบริเวณในใกล้เคียงหลายร้อยคน รวมถึงผู้เสียชีวิต สาม ราย จากการได้รับรังสีในปริมาณสูง ในช่วงสองเดือนหลังเหตุการณ์ การแพร่กระจายรังสีเกิดขึ้น เนื่องจากการแยกชิ้นส่วนโดยคนเก็บของเก่าที่ไม่รู้ถึงอันตรายระดับรังสี บริเวณร้านรับซื้อของเก่าพบว่าสูงมาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังต้องใช้เวลาข้ามคืนในการกู้ตำเนิดรังสี ที่มีลักษณะเป็นแท่งโลหะขนาดเล็ก และได้ดำเนินมาตรการตรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่กว่า พันภายใต้คนในระยะยาว เหตุการณ์นี้นำไปสู่บทเรียนสำคัญในด้านการควบคุมและจัดการวัสดุกัมมันตรังสี รวมถึงการชดเชยผู้เสียหายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภายหลัง